Kick.
สวัสดีค่ะ น้องอายนะคะ ที่ปรึกษาการขายนะคะ จากโชว์รูมซูซูกิวิภาวดีนะคะ วันนี้นะคะน้องอายจะพามารีวิวนะคะ XL7 นะคะ สีส้มคันนี้นะคะ สวยๆค่ะคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 779,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นนะคะตัวท็อปสุดเลย เครื่องยนต์ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,500 ซีซีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสีส้มคันนี้นะคะมีอะไรกันบ้างนะคะ เบื้องต้นเลย ในส่วนของตัวรถนะคะก็จะเป็นในส่วนของอันนี้ไฟก่อนเลย ไฟนะคะก็จะเป็น daytime running light นะคะอันนี้ก็จะเพิ่มความส่องสว่างนะคะ ในเวลากลางคืนด้วย ตัวกระจังหน้านะคะมีการตกแต่งนะคะ ลายเส้นโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมคู่กับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ รุ่นนี้นะคะ เบื้องต้นในการตกแต่งก็จะมีซุ้มล้อมาให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ซุ้มล้อนะคะ แล้วก็มาคู่กับล้อแม็กนะคะ สวยๆแบบนี้เลย คันนี้มาพร้อมล้อแม็กแล้วด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมาพร้อมในส่วนของรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ข้างในนะคะก็จะตกแต่งสวยๆ เบื้องต้นเลยก็จะมีในส่วนของปุ่มพุชสตาร์ทนะคะมาให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็ระบบการลื่นไถลนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะก็จะมีปุ่มนะคะ ควบคุมบนพวงมาลัยนะคะ รับสายหรือว่าบลูทูธนะคะ บนพวงมาลัยให้แล้ว แล้วก็หน้าจอนะคะก็จะมีขนาดใหญ่มากเลย จะเป็นขนาด 10 นิ้วนะคะ ระบบ Air Auto นะคะ เชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือว่าเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ ตรงนี้ก็มาครบเลยทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในคันนี้ก็จะตกแต่งนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้านะคะ ได้ของแถมนะคะ เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูตอนที่2กันนะคะ ห้องโดยสารข้างในนะคะ จะกว้างขวางมากเลยค่ะลูกค้า ภายในนะคะก็จะมีแอร์นะคะ ตอนที่2ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ จะทำให้ ห้องโดยสารของเรานะคะ เย็นได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถคันนี้กันนะคะ นะคะข้างหลังตรงนี้นะคะก็คันนี้นะคะจะมีเป็นไฟเบรกนะคะ ดวงที่3ก็จะมีทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูรอบๆกันนะคะ โปรโมชั่นกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ โปรโมชั่นของเรานะคะ เดือนนี้ คันนี้นะคะสำหรับสีส้มนะคะของเรานะคะ มี 8 คันเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าสีส้มของเรานะคะ โปรโมชั่นนะคะที่น้องอายทำให้นะคะ มีแค่ 8 คันเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับสีส้ม โปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะคะ ลูกค้านะคะสามารถรับเป็นดอกเบี้ย 0% ก็ได้ ว่าจะเป็นดาว 20 ต้องดาว 20% ขึ้นไปนะคะหรือว่าลูกค้าเนี่ยเลือกรับเป็นโปรโมชั่นขับฟรีนะคะ 120 วันนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน หรือว่า
จะเลือกรับเป็นของแถมจัดเต็มก็ได้นะคะ
ก็
แต่งแบบนี้สวยๆทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะคะ
สามารถโทร
หรือว่าประตูท้ายไฟฟ้าหรือลูกค้าสามารถเลือกรับเป็นกล้อง 360 องศาก็ได้ หรือว่าของแถมนะคะที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาคุยรายละเอียดกับอายได้ว่าอยากได้ของแถมอะไร
นะคะ
หรือว่าไม่อยากได้ของแถมอะไรนะคะ ก็สำหรับโปรนี้นะคะใช้ร่วมกับ 1 สิทธิ์ข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ บริษัทมหาชน หรือว่าครอบครัวซูซูกินะคะ
เดี๋ยว อะไรเพิ่มเติมนะคะ ยังไงนะคะ เราจะมาลงให้ลูกค้าเรื่อยๆ